สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม gta san Andreas นะครับผม เซิร์ฟ อะไรอะ lost city roplay นะ ก็เรามาเข้ามานะผม โอ้โห รถเท่จัง เออเซิร์ฟนี้ยังไม่มีไมค์ป่ะผมยังไม่รู้นะ ผมไม่ได้ลงมาตัวไมค์มานะ ผมลงภาพสวยมาจากใน YouTube นะผมก็ นะ ไปหาจากไปหาของเขามาอีกแหละ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นเอ่อคนที่เคยเล่น FiveM ด้วยกันนะผมเขาเป็นแอดมินอยู่ในเซิร์ฟนี้นะผมเขาก็พาเราทัวร์ นะโอเท่เลยรถรถเท่มาก โอเค เดี๋ยวเขาพาเราทัวร์นะผมมีระบบอะไรมั่งผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดมานะ ก่อนอื่นนะใครที่อยากเล่นในคอมนะผมให้คุณนั้นไปสอบนะผมใน ดิสคอร์ดนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะผม ส่วนใครที่อยากเล่นในมือถือนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ดิสคอร์ด ไปด้านล่างนะเขามีลิงก์ดาวน์โหลดให้รวบรัดหมดแล้วนะผม โอเค interface มีไงบ้างเนี่ยโอ้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ เป็นเหมือนกันหมดเลยเว้ย เอ่อ item ผมก็อ๋อแต่ถ้าเกิดคุณใส่ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรโค้ดนะผมโค้ดเขาจะมีโค้ดของ อะไร คิว ซี ของพี่คิวนะผมของพี่มินเนี่ยนนะผมก็ สามารถเอาไปใส่ได้นะ ผมยังไม่ได้ลงตัวใหม่นะผมก็เลยยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงนะ เออนี่โรงพยาบาลเลยฮะ มีไมค์ไหมครับเนี่ย อ้าวยังไม่ถึงเหรอนี่ยังไม่ใช่โรงพยาบาลใช่ไหมนะ เฮ้ยโรงพยาบาลดีนี่เป็นรูปบวกนี่ในในแผนที่นี่ มีอ๋อแปลว่าเรายังไม่ได้ลงตัวใหม่ <laughs> เรายังไม่ได้ลงตัวใหม่เว้ยทุกคนแต่มีไมค์นะฮะผมผมแค่ไม่ได้ลง <coughs> เองไม่ได้ตั้งค่าไมค์เหรอ ยังไม่ได้ลงครับ เดี๋ยวพัดหน้าน่าจะลงละ <coughs> แสบคอ อะไรอีกไหมนี่ ผมยังไม่รู้ระบบเลยว่าทุกคนแม่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย คือไม่ได้อะไปสอบ whitelist มา พอสอบ whitelist เสร็จปุ๊บก็ เข้ามานะ ผมไม่ได้อ่านระบบอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราลองเปิดเฟซดูด้วย <laughs> เดี๋ยวอ่านดูในนี้นะผมลองมีมีระบบอุ้มมั้งเหมือนจะมีระบบอุ้มนะฮะอ้าวแล้วพี่เขาหายไปไหนผู้ต้องหา โอ จี อ๋อตอนนี้เขาเออยังไม่เปิดรับตำรวจหมอนะครับ แล้วก็แท็กซี่นะฮะตอนนี้น่าจะสอบไปแล้วแหละ แต่ผม ยังไม่ได้เป็นเลยนะครับ หน่วยรัฐ เข้ามาเล่นนะครับผมก็ไปใส่โค้ดของพี่คิวมานะผมก็ได้ไข่กาชามา ได้เนี่ยแร่มาไฮนะผมมายี่สิบอันนะทำอาวุธได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ ยังเล่นอะไรไม่เป็นมากเท่าไหร่พาวับเลย ส่วน จี พี เอส นะผมก็มีอะไรงานทั่วไป กาลาดสองเลยนะผมกาลาดหนึ่งกาลาดสองนะเอาเอา เอส แอล วี นะผม แล้วก็ส่วนสาธารณะนะ อะไรทั่วไป โอ้โห นี่เลเบลเนี่ย เท่เกิน อันนี้ผมไม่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 รู้ว่าเอามาจากสคริปต์ใครหรือเขาทำเองนะผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ สวยมากเลยครับ <laughs> นี่จุดขับของ โอเค จุดขับของ เฮ้ย เราอยากขับของอะคลังเก็บอาวุธ ครับอาหาร เลือกสร้างอาวุธ สนับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พัว แปดเปอร์เซ็นต์ กล่องซ่อมรถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ใครที่สามารถ สามารถมาขับกล่องซ่อมรถนะผมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีที่เก็บของชั่วคราว โอเค อะไรเนี่ย ท่อนทรงสองร้อยเหล็กแร่มาไฮสี่ร้อยอัน โอ้โหเหี้ยกระเป๋าพอเนี่ย ของคราฟยากมากพี่ ที่พักของไว้คราฟกุญแจตู้ อ๋อ โอเค รู้เรื่อง อันนี้สามารถตีกันได้นะ ตรงนี้ ใช่ จะได้ไม่เฟ้อ ดีเลยครับ ดีครับ เออ ทุกคนเดี๋ยวผมมีอะไรบอกเว้ย เออ เขาบอกว่า story อ่ะ ถ้าเกิดใครที่จะมี story ในเซิร์ฟเวอร์นะผม เอ่อ ตีกันได้ไม่ติดดาวนะ ตัดไม้ซื้อเลื่อยนะครับ ต้องซื้อเลื่อยด้วยตัดไม้ ตรงนี้อะไรเนี่ย ขอไปดูหน่อยนะ เกมก็จะ lag ๆนิดนึงนะผมลงภาพสวยมา lag ก็ไม่รู้ ล็อกเกอร์ ไว้ไว้ น่าจะใส่ของนะผม ผมไม่มีกุญแจ ต้อง craft กุญแจก่อน โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวเราไปดูต่อไป ดูต่อ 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 พาทัวร์ พาทัวร์ แอดมินพาทัวร์ <laughs> ตีกันได้ โอเค เลเวลก็สามารถตีกันได้ เอามันปกติแล้ว โอ้ มีสนามมวยตรงนี้ด้วย ไว้หนึ่งหนึ่งนะผม ใครอยากหนึ่งหนึ่งหมัดก็มาหย่งชนตรงนี้ได้เด้อ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะ เปิดได้ เอ่อ สักประมาณสองสามวันนะ ผมเห็นเมื่อสองสามวันนี้เขาแจก เอ่อ อะไรล่ะ โค้ดกันแล้วนะผมใน FiveM ก็มีคนมาแจกกันนะ เป็นคนรุ่นใหญ่ด้วยนะผมใน FiveM นะเขามาแจกกันก็เลย เอ้ย ลองตามมา ลอง ลองตามมาดูนะผม ก็มีคนเล่นประมาณยี่สิบกว่าคนนะตอนนี้ นี่ก็คน คน นี่ก็คนใหญ่ คนโตใน ใน ในนั้นนะ คนรวยนั่นแหละ เอา รถพังเหรอ ช่างมาแถวร้านเสื้อผ้าหน่อยครับ ถ้าอะไรเนี่ย ถ้ามีกล่องซ่อมรถก็ซ่อมได้ โอ้ใช่ กล่องซ่อมรถมัน craft ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม มาดู interface หน่อยดีกว่า เออ มี help นะผมไว้ช่วยเหลือคนที่เล่นไม่เป็นนะผมก็ดูได้นะ รับตัวสับท่าทางอะไรพวกนี้ปกติเจอกันเซิร์ฟเก่าก็เจอนะผม ต้องมากดใช้หน้ารถ ลองก็ดี เออ เราลองดีกว่านะ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นว่าวิธีซ่อมเป็นไงนะผม นี่วิธีซ่อมนะน่าจะยืนหน้ารถนะ ไอ้เหี้ยเสียงเสียงรถใครดังๆห้ามใช้มอเตอร์แล้วทำไงต่อ กด Y นะผม item กล่องซ่อมรถเลือกใช้ นี่นะผมก็ง่ายๆนะอย่างนี้เลยนะผม สำหรับมือถือก็จะอยู่ประมาณเอ่อเดี๋ยวผมจะวงกลมไว้นะผม ไว้ด้านซ้ายมือนะคงไม่งงกันหรอกเนาะ อ่าเรียบร้อยนะผมก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะผมง่ายมาก ง่ายจริงๆง่ายมากครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์อะไรมากไงเรากด Y แล้วกดใช้อย่างเดียวเลยนะผมกระเป๋าผมก็มีน้อยนะผมตอนนี้กระเป๋าใส่ได้แค่แปดอันนะเออมีประมูลรถด้วยเว้ยในเซิร์ฟอะมีการประมูลรถด้วยนะผมบอกเลยว่าระบบนี้ ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะผม เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นเซิร์ฟอื่นนะนอกจาก FiveM นะแล้วเนี่ยมี Lost City Roleplay นะผมที่มาเล่นนะผมก็ เท็กซัสนี่ปิดไปแล้วเนี่ยไม่รอดกับผมส่วนใหญ่เซิร์ฟใหม่ๆนี่ไม่ค่อยรอดนะผมดูมาหลายรอบละ จะมีไม่กี่เซิร์ฟที่รอดนะผม โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เขาวิ่งไปถึงนะผมจุดมุ่งหมายนะอันนี้คืออะไรในโรงพยาบาลเดี๋ยวจะตัดซะหน่อย เดี๋ยวนะวันหนึ่งเขาจะจอดหรือเปล่า โอเคคงได้ตัดนะผม เอ้ยเดี๋ยวเราไปไปทำงานดีไหมพี่พาไปทำงานหน่อย อยากดูหมัดไฟไหม โอ้หมัดไฟก็มีว่ะไหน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  หมัดไฟอะ เออมีไฮดรอลิกด้วยยัยเข้ ไอ้เหี้ยจะตัดถ้าตัดก็ไม่ได้ตัดละ โอ้หมัดไฟอะทุกคนดูดิ ที่ที่ที่ เท่มาก ไอ้เหี้ยนี่มัน roleplay จริงไหมเนี่ยมีหมัดไฟด้วย ที่ไม่ร้อนมือ มีหมัดไฟหมัดสายฟ้าอีกเคยังมีหมัดไฟหมัดสายฟ้าอีก แล้วก็หมัดควัน หมัดเหี้ยเลยวะ หมัดควันด้วย โลจริงไม่ดิ ไม่น่าจะ roleplay ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเพราะว่ามีการ story นะน่าจะเป็นมีมีต่อยตีด้วยนะในกลางเมืองก็น่าจะมีด้วย เออกระโดดเหยียบรถเลย ถ้าเปิดเสียงจะมีเสียงเอฟเฟกต์ไฟไหม้ด้วยอ๋อได้ยินได้ยินอยู่ ใช่ใช่ทุกคนได้ยินไหมผมผมได้ยินอยู่นะแต่ลองลองฟังหูฟังหูฟังดูนะผมหรือไม่ก็เอาหูจี้กับลำโพงดูนะผมน่าได้ยิน เอามาเพื่อสนอง อ๋อพวกสายเติมนะ พอดีว่าผมไม่ได้สายเติมนะผมแต่ว่าเท็กซัสนี่ที่รวยนี่ไม่ใช่แล้วได้บารมีน้อง <laughs> บารมีบารมีน้องจะร้องเล่นนี้บารมียตา โอเคสงสัยจะไม่ได้ตัดนะตอนนี้ แต่จะไปต่อไปก็น่าจะเป็นร้านอาหารนะผมอันนี้ร้านอาหารนะผม ภัตตาคารเลยตรงนี้แจ๋วจัด เออเดี๋ยวเราลองมาดูว่าวิธีเออเรื่องแก๊งนะผมเวเวลาสร้างเนี่ยมันจะมีอะไรมั่งพี่อธิบายหน่อย อธิบายหน่อยครับอธิบายเรื่องแก๊งหน่อย และบ้านมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเราจะให้เขาพิมพ์แล้วเราจะพูดนะหาดีๆจะเจอ อะไรจุดจกปูนอยู่ทั่วแมปโอ้ อย่างนี้เอง จุดจกปูนอยู่ทั่วแมปบ้านแก๊งต้องรอประมูลคือเมื่อกี้นะผมเขาน่าจะบอกว่าประมาณว่าสร้างแก๊ง เนี่ยเขาจะให้เลือกให้นะผมแต่ถ้าเกิดจะอยากได้บ้านแก๊งเองอะต้องประมูลเอานะสำหรับสายเติมแล้วกูว่าดูฟงแล้วเนี่ยแต่สร้างแก๊งฟรีเนี่ยก็น่าจะ ต้องดูลองดูทีนึงนะผม เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เขาพาไปถึงอู่เลยแล้วกันนะผม เราจะพาไปให้ดูให้หมดเลยวันนี้เว้ยโอเคตอนนี้ถึงอู่แล้วนะผมก็ เดี๋ยวเราจะรีบแล้วนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมติดงานมันจะติดงานแหละ กด alternate เพื่อเรียกรถนะผมตอนนี้ก็ อุ้ยมีมีน้ำไม่กินด้วยตรงนี้ ตรงนี้ก็คงเรียกรถอีกแล้วครับ โอ้ยด้านบนคืออะไรเนี่ย วิ่งไม่ได้นะวิ่งได้ไหมนะวิ่งได้นะ เข้าไปด้านในได้นะเออตู้เซฟนะอันนี้น่าจะเป็นของช่างนะผมไม่สามารถทำได้นะ ประมาณนี้ของ ก็ประมาณนี้นะมีตู้เซฟมีของเก็บอะไรพวกนี้ของช่างนะผม เดี๋ยวพาไปดูกาลาด วับไปเลยได้ไหม <laughs> วับไปเลยได้ไหม <laughs> นั่งรถนี่แบบว่าโอ้โหนานมากไอ้เหี้ยโอเคตรงนี้น่าจะเป็นสถานีตำรวจนะไม่ต้องพูดเยอะนะผมแล้วก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย เขาพาเข้าไปวะ ยังไม่ได้ดูเลยตรงนี้คืออะไรวะแต่คนเยอะมากทุกคน น่าเป็นกาลาดนะ ผมถ้าเดาไม่ผิดนะผม โอ้กาลาดจริงๆด้วย โอเคกาลาดนะผม skin ลงเท่จัง อวยหน่อยอวยหน่อยอ่ะ โอ้ยเสียงเฟซมันเด้งมาก จี ที เอ วี ชัด <laughs> จะอวยอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ย โอเค ถือว่าเขาทำตรงนี้ได้สวยนะ ผมว่า ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจ พอเข้าใจนะผม เดี๋ยวเราลงไปดูหน่อยก็ได้เผื่อมันมีอะไรมาก เขตปลอดภัยนะ ห้ามตีกันนะผม เฮดเพื่อเข้าไป อุ้ย เปลี่ยนไปหมดเลยวะ เปลี่ยนด้านในด้วย เออ ตู้เซฟของตำรวจนะผมก็ไม่มีอะไรเยอะ ไปดูสอนอ เป็นไง สวยมากพี่ ไว้หน่อย ไว้หน่อย แต่ก็สวยจริงๆนะ ว่าสถานีตำรวจ เออในห้องนี้สวยที่สุดละ สวยกันเก่านะ มันมันใหญ่ด้วยนะผม แล้วก็ไม่ไม่ไม่เกะกะเลยมากนะผม เดี๋ยวเรื่องงานเดี๋ยวเราคงไม่ได้มาทำ part หน้านะผม เดี๋ยวเราลองไปทำเองดีกว่านะ เรื่องงาน ส่วนวันนี้เรามารีวิวระบบคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ดิสคอร์ด ไว้ด้านล่าง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะผมอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปผมนะผมตอนนี้ สิบโมงสิบเจ็ดนาที วันนี้เราจะมาสอนการดาวน์โหลดนะผม เอ่อเซิร์ฟเอ่อ Lost City นะผม roleplay นะผมพอเวลาเราเข้ามามันจะเด้งอยู่ในหน้านี้นะ อันนี้ผมเข้ามาในคอมนะผม ก็สมมุติว่าตอนนี้มันจะมีคำว่า welcome นะผม goodbye ก็รับยศที่นี่นะผม เอ่อคุณกดมาที่รับยศที่นี่นะ จากนั้น เอ่อคุณเข้ามาที่ไหนล่ะ mobile ใช่ไหมล่ะ สมมุติว่าคนที่เล่น mobile ก็กดที่ mobile นะผม เราสามารถมารับยศกรุณาเรากดรับยศเพื่อเห็นห้องในเซิร์ฟเวอร์นะผม กดเข้าไปนะ ยศหาอะไรก็ได้ นะกดอะไรกดเข้าไปเถอะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเอายศนี่กันนะ ผมไม่รู้จะเพราะอะไร แต่ผมเอายศนี่นะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าชอบนะผม โอเค ก็จะมีหน้านะผม หน้าเดี๋ยวเปิด record อันใหญ่ดีกว่านะหน้าอันนี้เต็มเลยนะผมสมัครอะไรหลายๆอย่างนะเยอะแยะไปหมดเลยนะผม เออสำหรับใครที่เล่นในคอมนะ ผมให้กดเข้ามาที่ กดที่กรอก whitelist นะผมกรอกข้อมูล whitelist นะผมก็ ก๊อปของเขามาเลยนะผมแล้วก็เราก็มาเปลี่ยนชื่อนะผมเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไปนะหน้าเฟซเราก็ต้องเอาลิงก์ของเฟซเรานะผมสำหรับใครที่เล่นในคอมเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่เล่นในมือถือนะผมผมไม่รู้อันนี้ไม่ทราบจริงๆอ่ากูกดในมือถือ อ่ะมันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะจอย พี ซี จอยมือถือ เขาก็น่าจะมีลิงก์ดาวน์โหลดของมือถือไว้ นะผม เดี๋ยวขอดูหน่อยนะมันมีปะวะอัปเดตซอฟต์แวร์ประกาศเซิร์ฟเวอร์ ประกาศจากแอดมินห้องดาวน์โหลดนี่ไง นี่ครับผมเราก็เขาก็จะมี อะไรอะไฟล์ของมือถือนะให้ดาวน์โหลดนะผม แต่วิธีดาวน์โหลดนี่เดี๋ยวเออผมเคยสอนโหลดไว้แต่ผมลบคลิปไปแล้วนะผม คงไม่ยากหรอกเนาะ เออก็สำหรับใครที่มือถือสเปค ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะฮะ ให้กดที่ตัวนี้ เอ พี เค Full นะผม สำหรับใครที่มือถือค่อนข้างที่จะต่ำนะผม สเปคต่ำมาก ให้กดที่ เอ พี เค Rough นะผม กินไม่กินเนื้อที่นะ Data Full ไว้สำหรับเอ่อมือถือสเปคต่ำเอ้ยสเปคสูงนะผมคำว่า Full นี่นะ สเปคสูงนะผมคำว่า Rough สเปคต่ำนะ Data Rough ไม่ต้องใช้ โอ บี บี ก็ สมมติสมมุติว่าตัว Lite นะผมโหลดแค่สองตัวนี้นะผมสองตัวนี้ ของ Lite นะโหลดแค่สองตัวนี้นะ แต่ของ Full นะผมโหลดสามตัวนี้ ข้อแตกต่างมันก็จะมีเยอะเลยนะผม แม้ว่าตัวตัวเต็มน่าจะเกมหลุดยากมั้ง หรือว่าอะไรไม่ไม่รู้นะ อันนี้ไม่เคย แต่ผมเล่นตัวเต็มไง มันเกมมันหลุดยาก แต่ผมก็ว่ามันเหมือนเดิมนะผม แต่ก็แล้วแต่ใครจะโหลดนะ อันนี้คือสอนดาวน์โหลดนะสำหรับใครที่ ยังโหลดไม่เป็นนะ ก็มากดลิงก์นี้ได้นะผมเขามีสอนดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับใครที่ ยังไม่เคยยังไม่รู้อ๋อเดี๋ยวไม่นึงยังไม่อยากยังไม่อยากไป กรอก whitelist เสร็จปุ๊บนะครับผมยืนยันกันให้ whitelist นี่อย่าเพิ่งไปกดนะนะแจ้ง whitelist หาย เอาไอ้เหี้ยห้องสอบ whitelist นะสองห้องห้องนี้นะให้เราเข้ามาฮะ ห้องรอสอบ whitelist นะ ตอนนี้เขาล็อกอยู่นะ นี่เราต้องเข้ามาตรงนี้นะสำหรับใครที่เล่นคอมนะแล้วก็สอบ whitelist นะครับผม ก่อนเข้านะผมให้ไปอ่านกฎนะกฎประเทศนะนี่เขาแจ้งมา นี่อ่านเรียบร้อยนะผม ก็เขาจะสอบประมาณนี้ นะจ๊ะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับคลิปหน้าจะไปพาไปไปทัวร์ทำงานนะผม ก็วันไหนอัพวันไหนก็ยังไม่รู้เลย แต่วันนี้กำลังทำอยู่เห็นไหมเนี่ย ทำอยู่เลยนะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะ